วันนี้นะคะพวกเราจะมากินนี่เลย หอยนางรมนะคะทุกคน
อ๋อ
บีบมะนาวใส่ก่อนใช่ไหม
อืม
โอเค เราจะโรยด้วย อุ้ยเหี้ยพุ่งใส่ตากู <laughs> มา จัดการ
ลุย
เลย ตัวแรกอ๋อตัวไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ก็พอหายเซียนได้นะคะ กล้องอยู่ตรงไหนวะ นี่ มือสั่นอะหิว
<laughs> หิวเหล้า
ไม่ได้กินนาน
หิวเหล้า
ไม่ใช่มึง เดี๋ยวเราต้องแซะตัวมันออกจากนี่ก่อน ทุกคน นี่นะคะ นี่นะคะทุกคน ใส่หอมเจียวนะคะ เฮ้ย กระเทียมปะวะ กระเทียมหรือหอมวะ
หอม
นี่นะคะทุกคน คำแรกนะคะ น่ากินไหมเอ่ย ใส่ปากเลย อืม ตัวนี้ ว้าว เป็นแอ่งเลยอะ เป็นแอ่งให้เราได้ใส่น้ำโอ้ย น้ำพริกเผาใส่เยอะเกินไปเปล่าวะ ว้าว มาค่ะทุกคน อื้อหือฟินมาก อืมอืมอืมเราลืม นี่ เราลืมนี่ด้วย พริกทอด พริกทอดแม่คุณพิมพ์ค่ะ เราจะอีพิมพ์ไม่ได้นะคะ ไม่ มัน มันหยาบคายนะคะ พริกทอด แม่คุณพิมพ์นะคะ อะไรติดผมเนี่ย <laughs> กระเทียมติดผม อืม ขอเทหน่อย มา พริกทอด พริกทอดก็มา อืม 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 เอามาลองอย่างนี้ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันจะไม่กรอบ นี่ค่ะทุกคน พริกทอดนะคะ พริกทอดเผ็ดๆ รส original นะคะ มา อืม อืมแซ่บไหม มาทุกคน ถ้าเราใส่พริกทอดด้วยอร่อยไหม เดี๋ยวต้องลองละ อุ๊ย แล้วก็พริกทอด นี่ค่ะ ด้านนี้ อืม อร่อยอ่ะ ใส่พริกทอดอร่อย อืมกินทั้งเปลือกเลย อืม
อืม อืม
อืมมาชิตะ อืม ใช้มือกินอร่อยสุดแล้วเนาะ
อืม
พร้อมยังทุกคนพร้อมยัง
เผ็ด
มันเผ็ดพริกพริกทอดใช่ไหม
เผ็ดตั้งแต่ก่อนจะกินพริกทอด
อืมหอยตัวนี้ มีด้านนี้แล้วก็มีด้านนี้ นี่ได้กินสองด้านเลย ให้มันออกมา
อืม
เป็นไง เลิศไหม
อืม
รอบหน้าต้องสั่งอีกเนาะ
อืม
ถ้าใครอยากกินนะคะเดี๋ยวจะแปะ เฟซแม่ค้าไว้ให้นะคะ อันนี้โปรโมทให้เขาฟรีเลยนะเนี่ยเพราะว่ามันอร่อยจริงๆ กินด้านนี้ก่อน มา อืม อืม
อืม
อืมมีสองตัว อืม
เฮ้ยจริงปะน่ะ
อืม เหมือนอันเนี้ย
ทุกคนคะดูค่ะดูค่ะเฮ้ยจริงด้วย
ถ้าเรากินหอยนางรมเวลาเนี้ยมันจะอ้วนไหมอ่ะ
ไม่อ้วนไม่อ้วน
รู้ได้ไงชันสูตรมาแล้วใช่ไหม
ชันสูตร เขาเรียกว่าวิจัย ผลวิจัยผลวิจัย ชันสูตรว่าสั้น
อืม อุ๊ น้ำพริกเผา น้ำจิ้มซีฟู้ด กระเทียม คำนี้คำใหญ่ทุกคนนะกินมากเลยค่ะ นี่นะคะทุกคน เตรียมผักก่อน ไออันเนี้ยมันกินได้ไหม ที่มันเป็นกลมๆอ่ะ มันเป็นลูกกลมๆแบบเนี้ย อืม หืม นี่ค่ะทุกคน มา one two three อืม
เผ็ด
เผ็ดขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
อ่าเผ็ดเริ่มเผ็ดแล้วอะ อร่อย
อืม
ควันออกหูเลยอะ น้ำจิ้มก็อร่อย หอยก็สดเนาะ
อืม
perfect มาก อุ้ย เออ เอานี้ออกก่อน อืม ผักนี้อร่อยไหม อืม อืมนั่ง อืมน้ำพริกเผาจะหมดแล้วอะหอยไม่หมดเลยอะ เราต้องกินน้ำพริกเผาแบบประหยัดประหยัดละ
อืม
เราต้องใส่แค่นี้พอ อืมอันนี้ก็จะหมด รบกวนแม่ค้านะคะรอบหน้าแม่ค้าขา เอ่อขอ ถ้าถ้าสั่งถ้าสั่งสามกล่องเนี่ยขอหอมเจียวเนี่ยสัก สักสี่นะคะ แล้วก็น้ำพริกเผาสี่นะคะถ้าสั่งสามกล่องนะคะเพราะมันไม่พอจริงๆอะแต่อันเนี้ยอันเนี้ยน่าจะพอ อันนี้เรากินแบบประหยัดประหยัดน้ำพริกเผานะคะ อืม ก็อร่อยอยู่ดี
เผ็ดจัง
ต้องกินแบบประหยัดประหยัด อืม อืม เทเลย อืม
อืม เป็นไร
เข้าคอ ชิ้นสุดท้าย ผัวไม่มี หมดแล้วใช่ไหม เทแม่งเลย อืม น้ำพริกเผาหมดอ่ะ <laughs> มันก็หมด
แซ่บมาก
Cheers.
Cheers.
One, two, three. อืม
อืม
ขอพริกหน่อย เข้ากันอะกินพริกทอดกับหอยนางรม เอาช้อนในตักอะ